คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับในช่วงของวันที่ 7-9 เมษายน 2568 ครับมีดังนี้นะครับแน่นอนครับทองคำก็เข้าสู่โหมดเทรนขาลงระยะกลางออกมาทรงนี้ยังไงมันเคลื่อนไหวเป็น sideway นะครับแต่ว่าเป็น sideway down แน่นอนเพราะเนื่องจากว่า สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับบายอาจารย์เติ้งนะครับวันนี้ก็วันที่ 6 เมษายน 2568 นะครับเวลาอัดเทียบที่เวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีนะครับก็เช่นเคยนะครับผมก็มาอัดรายการนี้ก่อนนะเพื่อที่ว่าคลิปวันนี้ครับสามารถนำไปใช้อ้างอิงนะครับประกอบการลงทุนทองคำได้นะครับในช่วงของวันที่ 7-9 เมษายน 2568 นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับวันนี้ ผมไม่มีเสียงนะครับคือไม่สบายนะครับแล้วก็เหมือนเป็นหวัดลงคอนะครับนะผมก็เลยพยายามจะต้อง ตะเบงเสียงออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับนะเพื่อที่ว่าจะได้ฟังแบบชัดเจนนะครับยังไงก็ถ้าเกิดเสียงมันเพี้ยนๆไปยังไงยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับโอเค ทองคำ นะครับยังไม่ทันจะสงกรานต์เลยนะครับใครที่ฟังคลิปผมคราวที่แล้วนะครับผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวช่วงเมษาเนี่ยเราจะได้เห็นสงกรานต์เลือดนะครับนะนี่ตอนนี้ทองคำนะครับเล่นก่อนสงกรานต์อีกนะครับนะสาดเลือดลงมาเลยนะครับนะประเดิมก่อนอันดับแรกนะครับถ้าเกิดยังไงเนี่ยเมื่อวันศุกร์นะครับใครจำกันได้เนี่ยทองคำเนี่ยมันอยู่ราคาสูงสุดที่ประมาณ 3,136 เหรียญนะครับแล้วก็ทิ้งตุ้ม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 นะครับลงมาแตะจุดต่ำสุดที่ 3,015 เหรียญนะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นมาปิดตลาดได้ที่ราคา 3,038 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ 34.44 บาทต่อดอลลาร์นะครับทองแท่ง 9.5 ครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา 49,400 จนถึง 49,500 บาทต่อบาททองนะครับ ลองมานั่งคำนวณดูแล้วนะครับนะถ้าใครจำกันได้อะที่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดตลาดเนี่ยมันจะฆ่าชาวดอยนะครับนะมันต้องทิ้งตุ้มตุ้มตุ้มมาอย่างน้อยๆ100 เหรียญนะครับนะก็ลองให้ไปลบเอาจากราคาจุดสูงสุดนะซึ่งผมก็ลองมานั่งคำนวณดูว่า จุดสูงสุดนะครับ ที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 3136 นะลงมาถึง 3,015 เหรียญเนี่ยนะครับวันศุกร์ก็ปรับตัวลงมา 121 เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอานับราคานิวไฮสูงสุดเลยเนี่ยนะครับที่ 3167 เนี่ยนะครับแล้วลงมาถึง 3,015 เหรียญเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวลงมาแรงนะครับปรับลงมาถึงประมาณ 152 เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับนะก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลงที่หลายคนอาจจะคาดคะเนไว้แล้วเพราะผมก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 3,080 เหรียญเนี่ยทองคำมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับแล้วก็บอกเป้าไว้ให้ตั้งแต่คลิปก่อนๆนี้แล้วนะครับนะ เอาไงต่ออาทิตย์หน้านะครับหลายคนอยากรู้เหลือเกินนะครับโทรศัพท์หาผมตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ว่าทองคำจะเป็นยังไงต่อนะครับนะก็ จะสงกรานต์แล้วนะครับจะพักผ่อนยาวแล้วด้วยนะครับนะ ร้านทอง ก็จะมีการปิดนะครับส่วนออนไลน์ก็ยังเปิดอยู่นะครับนะก็เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยแล้วกันนะครับว่าคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับในช่วงของวันที่ 7-9 เมษายน 2568 ครับมีดังนี้นะครับ ผมขอพูดถึง Gold Spot ก่อนหรือแบบ XAU ต่อ USD หรือแบบ USD ต่อออนนะครับนะ ภาพรวมเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับทองคำก็เข้าสู่โหมดเทรนขาลงระยะกลางออกมาทรงนี้ยังไงมันเคลื่อนไหวเป็น sideway นะครับแต่ว่าเป็น sideway down แน่นอนเพราะเนื่องจากว่าเทรนขาลงระยะกลางทำงานแต่เทรนขาขึ้นระยะ แต่ว่าระยะยาวเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับนะมันก็จะยัง sideway ไปมาอยู่นะครับแต่ก็ให้เตรียมใจไว้ด้วยว่าในช่วงวัน2วันแรกนะครับทองคำเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบ sideway down นะครับคือขึ้นไปแล้วก็ลงต่อนะครับฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีการ rebound ก็ได้นะครับนะ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ 2,965 เหรียญนะครับจดเอาไว้เลยนะจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับอยู่ที่ 2965 นั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแล้วและอยากจะปรับตัวลงต่อนะครับมันจะวิ่งไปหาใครมันก็วิ่งไปหาเทรนระยะยาวเนี่ยนะครับที่ประมาณ 2,965 เหรียญนะตอนนี้คือราคาที่ผมคำนวณได้นะแต่ถ้าเกิดวันพุธมีการอัปเดตยังไงเดี๋ยวไปฟังอีกทีหนึ่งวันพุธละกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับนะว่ามันจะลงมาได้ถึงขนาด 2965 หรือเปล่านะก็ภาวนาว่าอย่าลงมาแล้วกันนะครับนะแต่ก่อนลงมามันก็ต้องมี sideway ขึ้นบ้างลงบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับนะยังไงก็อดทนเอาแล้วกันแล้วก็วางแผนดีๆนะครับแล้วก็ฟังคลิปนี้แล้วก็ไปวางแผนเล่นเอานะครับ คำถามถามต่อว่าแล้วแบบนี้ทองคำจะมีโอกาส rebound ขึ้นได้บ้างไหมนะครับชาวดอยครับตอนนี้ติดดอยแบบละเหี่ยใจเลยนะครับติดดอยแบบเร็วมากนะครับนะติดดอยกันผมเชื่อว่าติดดอยกันทั่วประเทศนะครับนะ ทำไงดีนะครับ จากการคำนวณครับ ยังให้กำลังใจอยู่ว่า ทองคำนะครับพรุ่งนี้นะ มันจะเกิดนัยยะสำคัญ2อย่าง แน่นอน 90% เลยนะครับเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยครับว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนนะไม่จันทร์ก็อังคารเนี่ยนะครับนะเกิดขึ้นแน่นอน นัยยะแรกนะครับ ทองคำเนี่ยจะ rebound ขึ้นไปก่อน นะครับ ก่อนที่มันจะลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการที่ rebound เนี่ยนะครับจุด rebound ขึ้นไปกรอบแรกเนี่ยจะอยู่ที่3045จนถึง3050นะครับนี่คือกรอบแรก ถ้าเกิดใครอยากเปิดขาย sell กรอบนี้ นะครับเล่น sell เล่นกำไรสั้นๆเอากรอบนี้เปิดขาย sell ได้ ถ้าผ่านด่าน 3050 ขึ้นไปได้ ทองคำถึงจะมีแรงซื้อนะครับจะมีแรงไปต่อเนี่ย ไปที่เป้าหมายกำไรที่ 3056 จนถึง 3058 ใครอยากเปิด sell ตรงกรอบนี้นะครับตอนที่มันเล่นแล้วย่อตัวลงนะครับหาจังหวะเข้าแล้วกันนะครับนะก็กินกำไรสั้นๆไปนะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยผ่านด่าน 3058 ขึ้นไปได้นะครับก็จะเกิดแรงซื้อเพิ่มขึ้นอีกนะครับนะ ทองคำจะขึ้นต่อได้สูงสุดที่ประมาณ 3068 จนถึง 3070 นะครับแล้วก็ราคาทองคำเนี่ยก็น่าจะวิ่งมาป้วนเปี้ยนประมาณนี้แหละเพราะอะไรเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดว่า 3080 เนี่ย มันเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นแนวรับ ตอนนี้มันกลายเป็นแนวต้านแล้วฉะนั้นเกิดทองคำเนี่ยขึ้นมาถึง 3070 ได้เนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะผ่าน 3080 ครั้งแรกเนี่ยไม่น่าจะยังเกิดขึ้นนะครับนะไม่น่าเกิดขึ้นน่าจะย่อตัวลงไปก่อนนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอาศัยจะเปิดขาย sell ในช่วงราคา 3070 ถึง 3080 เนี่ยก็สามารถเปิดขาย sell เพื่อเก็งกำไรขาลงได้นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลองเล่นตามแผนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับนะใครอยากซื้อก็ซื้อตามแผนที่บอกนะครับใครอยากเล่นขาย sell ก็เล่นตามแผน sell ตามกรอบที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับนะ แล้ว ระยะที่2ครับ แล้วถ้าพรุ่งนี้ทองคำ ไม่ rebound เลยอะนะครับ อยู่ดีๆร่วงเลยนะครับ คือร่วงยังไงก็ได้อะแต่อย่าหลุดลงต่ำกว่า 3,027 เหรียญ3027 นะครับ ถ้าหลุดลงไปได้นะครับ ชาวดอยตายหมู่ นะครับ เป้าหมายขาลงนะครับต่อไปเนี่ยมันจะสามารถลงได้ถึงระดับประมาณ 3009 จนถึง 3011 เลยนะครับ และเรือทองคำเนี่ยสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 3011 ได้ด้วยนะครับ เป้าหมายขาลงต่อไปจะรออยู่ที่ประมาณ 3,000 ถ้วน นะครับจนถึง 3003 นะครับและถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 3003 ลงไปได้ด้วยนะครับโหอันนี้บอกเลยไหลลงยาวนะครับนะ 2991 จนถึง 2993 เนี่ยต้องมีให้เห็นนะครับและเรือทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 2993 ลงไปได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าโอกาสจะเห็นราคาที่ 2981 จนถึง 2985 เอ้ย2981 จนถึง 2985 นะครับมีสูงมากนะครับนะก็บอกไว้ตามนี้แล้วกันนะครับสรุปเลยง่ายๆครับ วันจันทร์อังคารพุธจะเกิดขึ้นเนี่ยกรอบเนี่ยมันจะกว้างมากก็คือกรอบที่อาจารย์เติ้งจะให้ก็คือ 2990 จนถึง 3070 กรอบมันจะกว้างนิดนึงเพราะเนื่องจากว่ามันเพิ่งเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเนาะ ก็เดี๋ยวให้เวลามานิดนึงนะครับเดี๋ยวกรอบมันจะก็เริ่มบีบลงบีบลงบีบลงนะครับนะก็เดี๋ยวได้รู้กันว่ามันจะเลือกข้างเป็นลงต่อหรือว่าจะทะลุกลับขึ้นไปได้นะครับนะก็ วันพุธจะมาอัปเดตให้ละกันนะครับนะ โอเค ทองแท่ง 96.5 นะครับตอนนี้บอกเลยว่าทองคำแท่งนะครับเป็นเทรนขาลงระยะกลางนะครับระยะกลางทำงานแบบนี้นะครับ แนวรับสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 49,000 บาทต่อบาททองนะครับถ้าย่อลงมาแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า 49,000 บาทถ้วนเนี่ยนะครับนะ ท่านยังลุ้นที่ทองคำจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะครับโดยเป้าหมายแรกเนี่ยจะ rebound กลับไปที่ 49,800 ถ้าผ่านด่าน 49,800 บาทขึ้นไปได้ซื้อตามเลยครับยิ้มออกแล้วนะครับนะเป้าหมายต่อไปอยู่ที่ 50,150 จนถึง 50,250 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าเกิดผ่านด่านสุดท้ายเนี่ยที่ 50,250 บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับเกมทองคำจะพลิกเลยนะครับนะก็ขาขึ้นเนี่ยนะครับจะกลายเป็นมีเป้าหมายสูงสุดที่ประมาณ 50,500 จนถึง 50,600 บาทต่อบาททองนะครับนะ แต่ถ้า rebound ขึ้นไปแล้วนะครับยังไม่ผ่านด่าน2ด่านนี้นะ 49,800 กับ 50,250 นะครับ เตรียมตัวครับโดนทุบแน่นอนนะครับ rebound ขึ้นไปปุ๊บอาจจะผ่านด่าน 49,800 แต่ไม่ผ่านด่าน 50,250 ยังไงก็โดนทุบกลับลงมาแน่นอนครับต้องผ่านทั้ง2ด่านนี้ขึ้นไปให้ได้เท่านั้นทองคำถึงจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะครับนะเป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับอยู่ที่ 49,000 ถ้วนจนถึง 49,100 บาทต่อบาททองเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าอย่าให้หลุดต่ำกว่า 49,000 ถ้วนเด็ดขาดนะครับถ้าหลุดลงไปได้โอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นเนี่ยยากแล้วนะครับน่าจะต้องมีข่าวหรือต้องมีอะไรที่จะมาสนับสนุนให้ทองคำขึ้นกลับไปได้นะครับนะเป้าหมายครับถ้าหลุดต่ำกว่า 49,000 บาทลงไปได้ครับจะอยู่ที่ประมาณ 48,600 จนถึง 48,700 บาทต่อบาททองนะครับยังไงก็อาจจะได้เห็นในเดือนเมษายน 68 ที่เป็นสงกรานต์เลือด เหมือนทุกๆปีอยู่แล้วนะครับนะนี่ยังไม่สงกรานต์ก็กระหน่ำมาเป็น100 เหรียญแล้วนะครับนะก็ตามนั้นแหละครับนะก็ มันจะเกิดไม่เกิดก็อยู่ที่ใจท่านละกันนะครับนะจะเล่นตามแผนผม หรือจะเล่นตามใจตัวเองก็สุดแล้วแต่ละกันนะครับนะผมก็มาบอกกล่าวกันแค่นี้แหละนะครับนะส่วนใครอยากจะเล่น AI ก็มานะครับนะแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันว่า AI ตอนนี้ติดลบแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันจะแก้เกมอย่างไรนะครับนะแล้วจะทำกำไรได้มากขึ้นน้อยขนาดไหนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูกันนะครับเจอกันใหม่กับอาจารย์เติ้งวันพุธนะครับสวัสดีครับ